สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์ เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย จังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรก นายสาโรจน์ พึงลำพันธ์ เลขาธิการคณะกรรมการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่า คดีที่มีคนยื่นร้องปปช.เรื่องสส.พรรคก้าวไกล ร่วมกันลงชื่อแก้ไขประมวลกฎหมายยามาตรา 112 กับสภาผู้แทนราษฎรนั้น ข้อกล่าวหาคือ ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ ตอนนี้ คณะอนุกรรมการไต่สวน ใกล้แล้วเสร็จ คาดว่ากลางเดือนมกราคม 2568 จะยื่น สำนวนไต่สวนให้ปปช.ชุดใหญ่ พิจารณา ต่อไป ซึ่งคุณ สาโรจน์พึงลำพันธ์ก็ได้เปิดเผยว่า ประเด็นนี้ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.จะไต่สวนทั้งในสภาและนอกสภา ดูพฤติกรรมทุกคนและจะเรียกมาไต่สวนทุกคน ผิดว่ากันไปตามผิด ถ้า ใคร สามารถชี้แจง ต่อปปช.ได้ ว่ามีเหตุ จำเป็นประการใดถึง ร่วม ลงลายมือชื่อ เสนอแก้ไขประมวลกฎหมายยามาตรา 112 ต่อรัฐสภา อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไป คาดว่าจะใช้เวลาไม่นาน แต่ต้องไต่สวนให้ละเอียด เพราะ โทษการผิดจริยธรรมร้ายแรงคือ เหมือนประหารชีวิตทางการเมืองคือตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ก็จะเป็นแรงกระเพื่อมทางการเมืองอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนจะต้อง ร่วมกันจับตาและติดตาม นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเพื่อความเข้าใจอย่างนี้นะครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 มาตราที่ 2 ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข คำว่าพระประมุข จะเซาะก่อนบ่อนทำลายไม่ได้ นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า บางคอมเมนต์ในโลกโซเชียลยังเข้าใจผิดอยู่ว่าสสเสนอแก้กฎหมายมันผิดด้วยหรือ สำหรับตัวร่าง คร่าวๆที่พรรคก้าวไกลนำเสนอนั้น คือบั่นทอนอำนาจของพระประมุขของชาติ คือองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่ง ขัดรัฐธรรมนูญครับ เพราะมาตรา 2ระบุชัดเจนว่าประเทศไทยปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข แก้ได้ครับถ้าแก้ให้เป็นคุณยิ่งกว่า ไม่ผิดครับแต่ร่างของก้าวไกล ตามที่ผ่านหูผ่านตาก็คือว่า ไปลดทอนพระราชอำนาจ ให้พระมหากษัตริย์ไป ขึ้นศาลให้ศาลไต่สวนได้ยกตัวอย่างนะครับ ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยให้ได้เข้าใจ และย้ำประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งว่าสส เสนอแก้กฎหมายผ่านรัฐสภานั้นไม่ผิดครับ แต่ที่ผิดคือว่าการเสนอกฎหมายนั้นขัดรัฐธรรมนูญ และลดทอน พระราชอำนาจองค์พระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นประมุข ของชาติตามรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้หรือไม่ อันนี้ประเด็นแรกที่ต้องชวนติดตามและ จับตาต่อไป เพราะประเด็นนี้ ถ้าทั้ง 44 คน ของพรรคก้าวไกลที่ร่วมกันลงชื่อเสนอ แก้ไขประมวลกฎหมายยามาตรา 112 ต่อรัฐสภา ถ้าปปช.วินิจฉัยว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงนั้น จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตทั้ง 44 คน ก็ต้องมาติดตามและจับตาต่อไปว่าปปช.จะไต่สวนออกมาเป็นอย่างไรสำหรับปปช.ชุดใหญ่ คาดว่าอนุกรรมการไต่สวนกลางเดือนมกราคม 2568 จะแล้วเสร็จและชุดใหญ่จะพิจารณาต่อ นี่ประเด็นแรกที่จะมาชวนคิดชวนคุย ประเด็นต่อมา เรื่องกรณี อนุกรรมการไต่สวน เรื่องกล่าวหาว่าโรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์ ตลอดทั้ง นักการเมืองผู้มีอำนาจ ได้ใช้อำนาจหน้าที่ อำนวยความสะดวกให้ คุณทักษิณชินวัตร ไปพักอาศัยที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจหรือไม่ ซึ่งข่าวล่าสุด อนุกรรมการไต่สวนได้ รวบรวมข้อมูลเสร็จแล้ว จะ นำเสนอ ต่อปปช.ชุดใหญ่ต่อไป แต่ ถ้าในประเด็นเหล่านี้ เงื่อนเวลาสืบสวนไต่สวน อย่างน้อย2 ปี ขยายเวลาได้อีกปีหนึ่งเต็มที่3 ปีครับ กรณีชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ก็ต้องยอมรับว่าการไต่สวนสอบสวนของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชุดใหญ่นั้น ค่อนข้างจะใช้เวลานานพอสมควร ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า รูปคดีจะเป็นแบบไหน อย่างไร ถ้าผิดจริงกรมราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจตลอดจนนักการเมืองผู้มีอำนาจเซ็นอนุมัติทั้งหลาย ต้องติดคุกกันละนาวครับแต่ประเด็นนี้ต้องใช้เวลาหน่อย เวลาปกติ2 ปีขยายเวลาได้อีก1 ปีรวมเป็น3 ปี นี่เป็นสาเหตุหนึ่งว่า ทำไม คดีใหญ่ๆเช่นคดีของบิ๊กตำรวจ ถึงพยายามดึงเรื่องเข้าปปช.เพราะการไต่สวนของปปช.นั้นใช้เวลานานครับ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่ง ว่า ถ้าการไต่สวน ออกมาว่า ป่วยทิพย์ใครจะติดคุกบ้าง ซึ่ง ข้อมูลการ สืบสวนสอบสวนของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติสรุปว่า เป็นการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบอำนวยความสะดวกให้คุณทักษิณชินวัตรไปพักอาศัยที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ก็ต้องติดตามและจับตาประเด็นนี้อีกประเด็นหนึ่ง ว่าการเมืองจะกระเพื่อมมากน้อยขนาดไหน ประเด็นต่อมา วันที่ 12 ธันวาคม 2567 คุณจิรห่วงทรัพย์ โฆษกรัฐบาลได้ออกมา แถลงแจ้งสื่อมวลชนว่า รัฐบาลคุณแพทองธารชินวัตรหรือนายกอุ๊งอิ๊ง จะแถลงผลงาน ที่ รัฐบาลได้กระทำไปแล้ว3 เดือนที่ผ่านมา ฉะนั้น ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ได้ติดตามและรับฟังว่า จะแถลงผลงานอะไร ซึ่งผมไม่ลงรายละเอียดนะครับ แต่อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ทั้งประเทศที่รักบ้านรักเมือง ต้องติดตามว่า คุณอุ๊งอิ๊งจะแถลงผลงานอะไร3 เดือนที่ผ่านมา และมีข่าว ออกมาเช่นกันว่า ประเด็นหลักๆที่จะแถลงคือ จะแถลงผลงาน ที่จะ กระทำและแนวทางรัฐบาลที่จะกระทำในปี 2568 นี่ขายฝันหรือเปล่าครับ นี่เป็นการขายฝันหรือเปล่า โดยปกติถ้ารัฐบาลแถลงผลงาน เขาต้องแถลงผลงานที่ทำมาแล้วครับ ไม่ใช่แถลงผลงานขายฝัน คาดการณ์ ในปีหน้าอันนี้เขาไม่เรียกว่าแถลงผลงานครับ อันนี้ต้องคุยกันตรงไปตรงมานะครับ ผมเองก็ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันพรรคเพื่อไทยแต่ประการใด แต่ทุกอย่าง เพื่อเปิดข้อมูลเปิดมุมมองให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ที่รักชาติรักแผ่นดิน ติดตามการเมืองติดตามเงินภาษีที่เราเสียไป ว่ารัฐบาลเอาไปทำผลงานเพื่อประโยชน์ประเทศชาติและประชาชนอะไรบ้าง นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าติดตาม และจับตาต่อไปว่า รัฐบาลจะแถลงอะไร โดย นายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรจะไปแถลงพร้อมคณะรัฐมนตรีที่ห้องประชุมใหญ่สถานีโทรทัศน์ช่อง 11 ก็ต้องติดตามและจับตาว่าการถ่ายทอดสด จะเป็นแบบไหนอย่างไร รัฐบาลจะแถลงอะไร จะขายฝันปี 2568 อย่างไร ผมในฐานะประชาชนคนไทยต้องตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่าเป็นการขายฝันครับ เพราะรัฐบาลทุกชุด ทุกยุคทุกสมัยเขาแถลงผลงานที่ทำมาแล้วครับ ไม่ใช่แถลงผลงานที่จะทำ เพราะผลงานที่จะทำต่อไปนั้น มันคาดการไม่ได้ ว่าคุณจะทำได้จริงหรือไม่ เพราะสถานการณ์เศรษฐกิจสังคมการเมืองความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ของโลกนั้นเปลี่ยนแปลงทุกวันครับ หลายเหตุหลายปัจจัยครับ เพราะฉะนั้นจะเอาผลงานคาดการณ์มาแถลงเพื่อ ขายฝันให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ได้หลงเชื่ออีกนั้น ไม่ได้ครับไม่เห็นด้วยครับในทางการเมืองต้องแถลงผลงานที่ทำมาแล้วครับ ประชาชนจะได้รู้ ว่างบประมาณคุณเอาไป ทำอะไรบ้าง งบประมาณซอฟต์พาวเวอร์ 5,000 ล้าน ไปไหนครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับเงียบใช่ไหมครับ นี่ต้องเอากันให้ชัดเจนนะครับ ตรงไปตรงมาครับ รัฐบาลทำดีประเด็นไหนก็ชื่นชมครับ แต่ประเด็นไหนที่ส่อว่า งบประมาณ แผ่นดินจะละลายแม่น้ำ เพราะนั่นเป็นเงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคน ก็ต้องติดตามกันครับ นี่เป็นประเด็นที่สำคัญจะต้องติดตามอีกประเด็นหนึ่ง ประเด็นต่อมา เห็นในโลกโซเชียลเริ่มร้อน เรื่องการปรับฐาน เพดานค่าจ้างสูงสุดในการจ่ายเงิน สมทบ ผู้ประกันตน มาตรา 33 โดยข้อมูลจาก สำนักงานประกันสังคม ได้ออกมาผ่านสื่อนั้น ภายในเดือนมกราคม 2569 เป็นต้นไป จะปรับฐานเงินเดือนสูงสุด 15,000 บาทเป็น 17,500 และอีกขั้นบันไดหนึ่ง คือ ฐานเพดานสูงสุดไม่เกิน 20,000 บาท อีกหนึ่งขั้นบันได 23,000 บาท 3 ขั้นบันไดครับ โดยมีการโพสต์ แสดงความเห็นในโลกโซเชียลสำหรับผู้ประกันตนนั้น มากมายว่า ถ้าปรับขึ้นแล้วสิทธิประโยชน์อะไรเกิดขึ้นบ้าง จะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะนำข้อมูล มาแจกแจงให้พี่น้องผู้ประกันตน ได้รับทราบโดยทั่วกันเพื่อคลายความกังวล แต่นำเรียนพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใช้แรงงานและผู้ประกันตนมาตรา 33 ของประกันสังคมนะครับว่า แน่นอนว่าการเพิ่มเงินทุกอย่างก็ต้องเพิ่มตามครับเช่นบำนาญชราภาพ ถ้าใช้ฐานคิดเดิม 20% ของเงินเดือน60 เดือนสุดท้ายโดยเฉลี่ยคำว่า 20% นั้น เขาเก็บเรามากขึ้น 20% ก็ต้องเพิ่มขึ้นครับ โดยปกติถ้าคิดฐาน 15,000 ก็จะได้ที่ 3,000 บาท แต่ถ้าคิดฐาน 17,500 จะได้ที่ 4,500 บาท อันนี้ยกตัวอย่างครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆนั้น เดี๋ยวผมจะนำมาชี้แจง เพื่อให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานและผู้ประกันตนได้รับทราบและจะได้ร่วมกันแสดงความคิดความเห็นเพราะในขณะนี้ เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม กำลัง ทำประชาพิจารณ์เพื่อให้พี่น้องได้เข้าไป แสดงความคิดเห็น ในเว็บไซต์เพื่อประกอบการพิจารณาต่อไป ผมขอติดประเด็นนี้ไว้ก่อนเดี๋ยว จะนำข้อมูลมาชี้แจงแจกแจงให้พี่น้องผู้ประกันตนพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ทุกคนทั่วประเทศที่ใช้สิทธิมาตรา 33 จะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้น เพื่อประโยชน์ของพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงาน ทุกคน ซึ่งตรงประเด็นกับนโยบายของพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ที่ ทุกนโยบาย เพื่อ ความเป็นอยู่ ที่ดีขึ้น เพื่อค่าจ้างที่พออยู่พอกินเพื่อความมั่นคงในการทำงานเพื่อสิทธิในการรวมตัวของพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานทุกคน วันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ